วันที่ 4 สิงหาคม 2525 เวลา 13:30 น.กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 966 พรานพิทักษ์ไทย ได้รับคำสั่งจากหน่วยเหนือ ให้นำกำลังบุกเข้าโจมตีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในป่าดงดิบบริเวณพิกัด SA 960810 ในระหว่างที่บุกเข้าโจมตีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ เกิดการยิงปะทะกันอย่างหนัก เสียงปืนเสียงระเบิดดังอยู่ราว 20 นาทีจึงสงบลง จากการบุกเข้าพิสูจน์ทราบของฝ่ายเราในเวลาต่อมาพบว่า ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ถอนกำลังล่าถอยเข้าไปในป่าลึกทางด้านทิศใต้ เมื่อสถานการณ์เป็นไปเช่นนั้นหน่วยล่าสังหารของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 966 พรานพิทักษ์ไทย จึงได้ติดตามไปอย่างกระชั้นชิด จนถึงบริเวณพิกัด SA 965820 จึงได้ตรวจพบผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อีกครั้งหนึ่ง และเกิดการยิงปะทะกันอย่างหนัก เสียงปืนเสียงระเบิดดังระงมทั่วขุนเขาและแนวป่า เป็นการยิงต่อสู้กันยืดเยื้อยาวนานอยู่ราว1 ชั่วโมงเต็มจึงสงบลง ผลจากการยิงปะทะกันในครั้งนี้ปรากฏว่า ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ล่าถอยเข้าไปในป่าลึก ทิ้งไว้เพียงหยดเลือดและรอยลากล่าง ของคนเจ็บคนตาย ส่วนกองกำลังของทหารพรานจู่โจมที่ 966 ได้พลีชีพในที่เกิดเหตุ จำนวน 6 นาย ได้แก่อาสาสมัครทหารพรานไพฑูรย์ จันทอง อาสาสมัครทหารพรานดวงภูมิเทศ อาสาสมัครทหารพรานบุญช่วยช่อทองหลาง อาสาสมัครทหารพรานสมบูรณ์หอมทรัพย์ อาสาสมัครทหารพรานหัด ความรำ อาสาสมัครทหารพรานจำเรียง ถาวรพัฒน์ และได้รับบาดเจ็บสาหัสจำนวน 5 นายได้แก่ อาสาสมัครทหารพรานสังคม ศรีเจริญ อาสาสมัครทหารพรานสมพรอินทรักษา อาสาสมัครทหารพรานประสิทธิ์ชิดชัยนาคสวัสดิ์ อาสาสมัครทหารพรานขนองคิดสำโรง อาสาสมัครทหารพราน สมชายปาริชาติ จากวีรกรรมการรบที่ห้าวหาญของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 966 พรานพิทักษ์ไทย ในยุทธการยุทธชัย3 จึงขอบันทึกไว้เพื่อเป็นเกียรติภูมิทางการรบ และเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนคนไทยสืบไป